บาดนี้ โอ้ยน้อแม่ตกมาถึงสมัยนี้โยมฟังลำไรกว่ากันกับฟังเทศตามสังเกตเบิ่งแล้วเงินก็ได้กว่ากันแม่ใหญ่เอ้ย อ้าวน้อแม่กันมาฟังเทศนั้นจมบ่าเหนื่อยมือนบทั้งเงาหลับเงานอนดอกก้อนใจบ่แข็งกาเก็บขาแล้วปัดยังแอวปวดบ่าไหล แม่ใหญ่เอ้ยพระเทศแหล่เงินแถมสมพานบ่ทันได้พ่อใบ เหลียวเบิ่งหมูนกเขาผัดบินเขา หมูกายมโอ้ย นาโอ้ยนา ยนอนนอน อ้าวน้อแม่สมหัวใจกะโยมนั้นอยากเอาลำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวลั่นจานสำรองนี่ละลุกขึ้นฟ้อนดอกทั้งจวนพาสบู นะ แม่ใหญ่เอ๋ยแต่ว่าทำพระองค์ห้ามทั้งไปในเพิ่นกำว่าเขตเบิ่งเปียงตั้งแต่อาตามา มาเที่ยวหาเทศแหล่เดี๋ยวนี้ เพิ่นกาสร้าง จังสิขอบอกไว้สากอนการฟังธรรมเด้อเมเด้อบ่คือลำกาบเองสิตั้งกันนอกคนสัน หมอลำนั้นสัมปปีตั้งแต่เขาสิว่าผู้มักอายอยู่เรื่อยบัดใดเจ้าชอบพระไทย นะ ลานั้นเด้อเทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้อันใดบ่สมควรบ่ชวนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟังจังคอยจาตั้งใจ อ้าวน้อแม่ปัดประยมฟังแลนากะใสตากะเซลบาดพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านสาขุดมานั่งฟังเทศแล ผู้ลังคนนั่งนบมือยศแท้แล ผู้ลังคน นั่งเบิดหน้ายกแพ้แวขีตาน้อยกะบ่แก่แม่ใหญ่ แกออกนะอีเมีย จงไปเฮ็ดหยังขีดตาซื่อๆนั่นนะ อันจากอายก็แกออกดึกไปทางหลังถูกใครก็ไม่เกี่ยวนะฮะจังซี่โลกก็ได้ตัว อ้าวน้อแม่มาบัดนี้สิงูมาเข้าเรื่องพระเดียงก่อนพ่อยอยอกะยมจอม ให้รับฟัง แล้วลานา สัตทา โย อาจารย์เอ้ยนึกป่าหังหมดแดงแหง หลงเอาไม่ไปแทงปัดกูลงดอกหอดไข่ จากป่าไทยกันแลแมวแก้วฝรั่งกะทั้งถม นาง ว่าสิเห็นยักษ์ลมกันโดดเย็นอยู่ดอกพ่อตัว เกจากหัวกะปานกันดอกปานเสียขังกะเก่าแล้ว แน่ อาจารย์เอ้ยกะว่าสงเซวสามนางกะสงเซวสงสาสมโคบานาเทศใหญ่ เสียอย่างเดียวแต่จิตใจเปิ้นเปิดเปิดเปิดกะเปิดปังสังเห็น อาจารย์เอ้ยเสียอย่างเดียวแต่จิตใจดอกวังเวกันเบิดเปิดเบิดเปิดคนในเห็นสนดอกเงินอ้อย นางเหลียวเบื้องหน้าก็คือจังบ่พลอยมาสั่งโลดอกถูไทย นะโอ้ยจักเป็นมาแต่ทางใดโลดเปิดมือดอกปือปังปานคนดังจังกอ ขึ้นมาโช ขึ้นมาโกบากมงกันทั้งให้ดอกท่าตีต่อย ยานได้ขังซุ่มน้อยกันดอกไว้ดอกตี นาง อาจารย์เอ้ยไฟมันไหล จังสีบ่ดอนดอกต้องติดไฟ นางไผกะไผตอดหน้าคาบกันรับน้องบ่อุ้มโป ม นางตัวของตัวดอกเป็นเอิญกะพอดมบ่แตกเตือนตัวผู้เอิญหากสิฟงกันหลงปล่อยปักหาใด โทษผู้อื่นมองเห็นเช่นภูเขา โทษของเรามองเห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเบื่อหน้าเหลือทนตดของตนถึงจะเหม็นไม่เป็นไร พระเศรษฐไทย นั่นบทนี้ฟังดีๆเขียนไว้การ สงคือทานธรรมาสนั้นนั่นความเบาจังแม่นหลาย นางโทษต่อครับอาจารย์เอ้ยผมเอาไปกับพ่อเอานางเป็นเพียงปากเบียงสายยาสนายสังผมเนี่ยถ้าของใจเสือกเป็นโยมนาทีกันราชดำเนินก็ยังได้ ขออภัยที่ผมสาเสียเวลาเทศเข้าเรื่องบัดนี้อาตมา สิได้เทศต่อเรื่องประเดียงแรงแก่ผู้ฟัง นะ ตอนหนึ่งนั้นท่านอาจารย์เพิ่นนักท่าโยปัง ปังมาถามโลดถามมานะ ยาสิขาระคูบาทากรับฟังประเด็นตั้งโยมบ่ฟังอยู่ในนี้ก็เชิญฟังว่าเทงกันการโตแถลงเรื่องโตว่าที่แบบเทศเสียงฟังสำเนียงกันโต แย่งไผสีเข้าดอกไฟได้แม่ใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย นะ เอาจังสีสะพวกโยมพ่อโยมแม่กันได้ เอาจังซี่ซะนะแม่ใหญ่เนาะ เออปั่นไฟกันซะเฮาบัดทีเนี่ย ผู้ชายให้อยู่แต่ผู้ชาย ผู้หญิงให้อยู่แต่ผู้หญิง มาที่มาตัดสินว่าระหว่างผู้หญิงกับชายนี่ผู้ใดสิดีมีแนวดีกว่ากันซะนี่ อ้าวจังซี่ซะพวกคุณแม่เอ้ยคุณพ่อกันได้ เอามาแบ่งพวกไปเป็นสองกลุ่มกันสองสายเนาะแม่เนาะ นะส่วนมาตัวของฉันขอเสนอทางชายฝ่ายผู้หญิงให้ไปพุ่น นะ อ้าวได้เรื่องคุณโตเรื่องคุณนกสองท่านนะเพื่อนอาจารย์ไม่รู้ ยกกำดอกโยมแม่กันเนเด้อตัวว่าที่ทั้งสองกำเพื่อนอาจารย์ให้ยกกำหน้าตั้งไฟดอกโยมแม่ออกส่วนพอออกไก่มาเข้าไปพิมพ์นาง มาน้ำจีดอกไฟฉันเด้อพอเดิม นะส่วนหลวงพ่อข้างนั้นเป็นผู้เก่งดอกโบหาน ให้เพิ่นเป็นกรรมการโปรดยังทำนกน้ำจอ ขอแต่ทำตามเรื่องอย่าลำเอียงดอกค่อยเงียง อาจารย์เอ้ยกลับฮอดวัดผมสิเลี้ยงกลับฮอดวัดผมสิเลี้ยงดอกทิ้งน้อย ทิ้งน้อยอ้อยกะใจอาจารย์เอ้ย นางเออไปเหตุผลใจ ได้อาจารย์ในกะมลเผย เอาละเว้ย คุณโยมท่านผู้ฟังไม่จันด้วยไผสิสวยไผสิโกไผสิโกดอกกาเก่งนักเลงเจอนักเลงจะต้องพังกันหนึ่งข้างระวังไว้ เสไลก่อน ลา น้อยโต เอาเนาะแม่เอาละในตอนนี้ดอกฟังก่อนเสนอก่อน เว้าถึงคนน้อมีดอนพวกเพิ่นบังเกิดเก้าคนเท่าเนกน้อง นางคนพ่อแม่นั้นปกป้องกันปกเกตเจสา นับแต่เอากับมันได้แม่กินแต่ข้าวจิ้มนางพอนั้นที่เป็นผู้คอยถนอมอยู่รับภาระอุ้มโซ่บ่ขึ้นทางดอกขาดวางหนาเก่าเบากะสางในแปลงล่างดอกกอทาง นางคำบ่ยืนขึ้นบ่อ่าง ได้สั่งก็ยังเบิกเบียน นักกะเพิ่นอดทนบ่บนโทรอกห้องนางยามเมื่อเมียมีทอง ปากกองคันกันทองแก่ตอนนั้นแม่ปัดแทงยุงนอนได้บ่อิ่มตามนะ มีแต่ยากขึ้นนานนะสุดปัญญาทุ่มเข้าใส่ แล่นขึ้นเหนือและลอง ไตว่ามีแท้แต่ผู้เดียว ยามเมียคอดปัดแทงขอดแทงเกี่ยวเดบากมันดอกสันหา จากการพบป่าหลดเงามา ดอกแสนสันนะมาไข่ขันดอกกินเนื้อแห้งที่หักลูกเมียกันเอื้อเพื่อว่าได้จม หาลังเทียป่าตัวเดียวบ่อาจต้มเลยได้ปิ้งให้แม่เขา ส่วนทั้งโตจำปลาแดกกะบ่เบามีส่วนดอกพอใจ บ่อาจต้มเลยได้ปิ้งให้แม่เขา ส่วนทั้งโตจำปลาแดกกะบ่เบามีส่วนดอกพอใจ ขอแต่บุตรตาตนดอกลูกเมียได้เต็มทองคอยป่าขวางรักษาไว้เป็นไผบ่ให้พา ลูกเมียปล่อยแหลนหายามารักษากันใส่แก่กันทรง แย่กันทรงหมอ นางโอ้ยน้อแม่จังแม่นยากเอากระดอ คำมาพอของคน นาง ขอบโลตนน้อสงสารกะโลกเมียปกเมียคางนางหลานจำลองจังได้นำมาอ้างเป็นความจำยำอันเดชโอ้เป็นลูกกันจิตพองโตเจ้าดอกเกาหลังกะเนเดิง นางอาเก็ดแบงตั้งแต่ครั้งสมัยเมื่อเงาเป็นเด็กตอนนั้นตอนที่เฮายังเล็กกันยังเดินมาเป็นก้าวพอกาสาวดอกเกาอุ้มนางมาเดินทางดอกอุ้มเกีย เออจังโตเก่าเหลือย่ามพอยกยังใหญ่เดี๋ยวไปดอกเกียคอนเนี่ยเกินมามวนโอกระดอ ทั้งตบบากระตบหัว ล้างจะจับหูหันละบางทางดอกพันเดียวเลิงเลิงงวงมือตบหัวปันกองกระเทิงห้องดอกเป็นเด็ดทางนางโอ้ยน้อพ่อ เจ้าก็บ่โมโห ถือว่าลูกและเต้าประคุณเจ้า จางแม่นลายลาเอ พ่อเอ โอ้ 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 น้อยโอ้โอ้ โอ้ น้อพ่อน้อ น้อ อ้าวน้อแม่เว้าเพื่อนเลี้ยงลูกนั่นจังแม่นเลี้ยงยากหายกว่าที่ใหญ่ดอกเป็นภพนะ กว่าที่ตุงเป็นไอ้ใหญ่มากขน้องกามนางสมมติตาบ่ทันหูปะคนเดจิตอ่านยังไม่ได้แต่งงานลูกบ่ทันในเอวลองบ่เห็นหูดอกนี้พองนาง ยามมาหนูกัดหกจังหูขาคุณแมวลูกแกมแอวยามในจังขนิ่งพอกับแม่เปิ้นมาไว้นั่นเถิกแท้บ่ลันเท่าดอกเกาลัง นางอันหนึ่งยามเมื่อครั้งที่เข้าสู่ดอกไปเรียนดอกแม่เอ่ยเขียนสมุดดินสอพ่อกะหาดอกมาให้สิ่งไหนได้บ่บกพร่องเป็นข้อของเงินทองเสียผ้าพ่อกะแตงพ่อเอื้อเพื่อเพื่อแผ่พ่อยอมตกต่ำต้อยคอยไอ้นาดอกพุ่งได้ ลูกปืนบ่อยมาเล่นได้เสียผ้าใส่ทั้งกางเกง พอนั้นหามาเองแม่นบ่มีก็ยืมได้ หามากินหามาใส่เพียงพอสมบาพอ เมียกูน้อลูกกูน้อหัวใจพอคิดบ่เว้นนางคิดน้ำเจ้าอยู่บ่เศร้านางอันนี้เพียงนกกาวเอาเสี่ยวน้อยบ่เอาลาย แม่งขยายเมื่อความวาดพันนาสินนางหลายขึ้นคือฟ้าวาดพันลานาเมื่อเสียงนกเสียงเดียนหนาข้อผ่านแผ่นดินกว้างข้อผ่านแผ่นผา ข้าพ่อแม่เอา นาง เอาแม่แต่องค์พระพุทธเจ้าเปิ้นก้าวห่วงเปิ้นบ่ห่วงดอกสมบัติอันมาถือของ ขาดเพื่อสิแทนพระคุณท่าน นาง ตัดกันนานมาขวงไม่อาสวะกิเลสไข่ ยังเทศไปดอกก่อนต่อ บัดนี้ฟังเรื่องย่อประวัติ มวลของพระพุทธเจ้าแน่ มาบัดนี้ฟังเรื่องย่อประวัติมวลข้อที่เสน่ห์ นาง ว่ามาโดนยานแต่องค์นั้นเสือสิทธิ์ลืมลายความหลังอันมาฟัง เอาสาอันเรื่องคุณของพ่อ นะ จะประเด็นดอกหัวขอดอกหัวคอเขตคายหนึ่งหน้าที่ของผู้ชายเป็นหัวหน้าดอกหมู่บ้านอังเฮาเอิ้นว่าพ่อเฮียน ว่าพ่อเฮือน นะการสิเว้าให้เพียรถึงหน้าที่ของซุ่มชาย เป็นผู้ใหญ่บ้านกะลาย หลาย เป็นผู้ใหญ่บ้านกะลายหลายวันแต่เป็นสายทั้งนั้น นะบ่ก็เห็นมีไหมมันเอาผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่ปันใดน้อ โอ้ยน้อละแม่ก็นี่ถูกบางไหม คันแม่นถูกแล้วใส่กันย่อให้ เต็มขาเนียน โอ้ยนอ โอ้ยนอนนอน อ้าวน้อแม่อีกกันหนึ่งเจ้าผู้ปกครองประเทศแคว้น นาง เจ้าผู้ปกครองประเทศแคว้นก็หักแม่นซุ่มซ้าย เป็นเจ้านายของเมืองหักแม่นโพเลโซเสือศักดิ์ศรีสายดอกไม้เกลือกรรมการเจ้าทานเป็นผู้ว่าราชการในอำเภอผู้ใหญ่บ้านแน่ กำนันพร้อมพำกันนะล้วนแต่สายสาสันบุรุษเพศกันชายเก่งควรแก่การสรรเสริญกันโยกยอรักว่าปันเป็นนายพันดอกนายลอยเออนายลอย สิบตรีดอกโทเอกล้วนแต่องค์อาจกาควร ข้าเสยกย่อ ไว้ฟังเพียงย่อย่ออันคุณค่าของสุมสายนางหมายว่าพันนาไปเสียว่ามันดอกงมยอม เสียว่ามัวดอกงมยองแน่แนวว่าโตเจ้าของกาเป็นซุ้มเสือดอกซุ้มสายขยายภาคปากไปแล้วสิว่าโมตาฟัง ด้านไปอาจารย์ปัดเนเด้งนางมีจังได้เพิ่นตานตามที่เฮาเสน่ห์ซ้อมเบิ่งเด้อซุ่มอาเพิ่นสิเดาเดือดนเพิ่นสิฆ่าดอกหรือไม่สิมีก่อนหรือไม่ต่อเกตบ่ออกตอกบ่พออย่ามาสู่ดอกเก่งก่อนขันขัวแล้วให้ว่ายอมให้ว่ายอม นางอย่าสิเบาอ้อม อ้อมไม่เปิ้นแต่งดอกแปงหา เบาถึงคุณมันดาดอกแม่เฮา ผู้เพียนเลี้ยงนางไว้มันนกเปิดเสียงนางนักและเบาให้เบาสู่สมแม่ออกหนังสิหู ดอกคุ้มค่าว่าประเด็นแม่ ผลและเหตุจะต้องเน้น นะเสเด่นเห็นประจักษ์อาจารย์เออโอ้ยส่วนทางผมเสียเศร้าพักนั่งตาฟังนกก่อนแก่ เหลียวเบิ่งทรงคือสิ เหลียวเบิ่งทรงคือสิข้าก่อนแล ยิ้มแง่แง่จนเหียแตกเหียขี้เลียจนไหลลังไม่ใหญ่เอ้ย นาง อาจารย์เอ้ยผมบอกแล้วว่าอย่าดัง อย่าดังผมบอกแล้วว่าอย่าดังนักเลงเจอผู้ลายต้องพังได้ เนี่ย ว่า แน่นอน มาแน่นอนโอ้ย นายโอ้ย โอ้ยเด้ นอนนอน